สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับแอนนะคะ แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันหยุดของทางเรานะคะ แล้วก็ ตื่นมาก็หิวนะครับ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปทานข้าวด้วยกันเนาะแต่เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะไปทานอะไรดี เพราะว่าวันหยุดเนี่ย ร้านค้าอะไรต่างๆ เขาก็ทยอยหยุดไปด้วยนะคะ ทุกคน ซึ่งทางเราก็มีในใจแล้วแหละว่าจะไปหม่ำอะไรนะคะ แต่ว่าขอขับรถไปดูก่อนนะว่า เขาเปิดไหมทุกคนไป ไปกันฮะ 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 กรุงเทพในวันหยุดนี่คือโล่งมากมายนะจ๊ะแม่ วันนี้เป็นหนูน้อยหมวกแดงนะจ๊ะ หนูน้อยหมวกแดงแล้วก็มากับเสื้อลายสก๊อตนะคะ เสื้อลายสก๊อตนี้เป็นของ Uniqlo นะคะ ทุกคนน่ารักมาก ๆ เลย ใครชอบใครชอบนะ ใครชอบเหมือนแอนตามไปตามได้นะจ๊ะ ที่ Uniqlo นะจ๊ะ ทุกคนตอนนี้แอนอยู่ที่ร้านอร่อยดีนะคะ ซึ่งทางเราก็ขับรถหาข้าวกินแบบชุลมุนมากทุกคน จริงๆอ่ะเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวถั่วและนะคะ แล้วก็ร้านปิดนะคะ ทุกคน ส่วนมากร้านจะปิดหมดเลยนะคะ เราก็เลยขับเลาะมา เส้นแถวๆที่ทำงานเราอะเราก็เลยมาได้ร้านนี้นะ ซึ่งอยู่ในปั๊มปตทนะคะ ทุกคน ทางเราก็สั่งไก่ชิ้นผัดพริกแกงนะคะ ไม่เผ็ดแล้วก็สั่งยำวุ้นเส้นรวมมิตรไปนะคะ แล้วก็กาแฟเย็นนะคะ ทุกคนจริงๆร้านนี้เนี่ยเราเคยมากินแล้วแหละ ครั้งหนึ่งรสชาติก็โอเคนะคะใช้ได้นะคะ ก็เป็นร้านเดียวที่แบบเราถ้าเราแบบนึกอะไรไม่ออกเราก็จะมาร้านนี้นะทุกคน มันมีทั้งอเมซอนเซเว่นนะคะ แล้วก็มีร้านข้าวเนาะใดๆก็ตามก็ตอนนี้ก็รอข้าวอยู่นะจ๊ะทุกคนตอนนี้กาแฟมาแล้ว อร่อยอร่อย รสชาติกาแฟใช้ได้นะคะ อร่อย ไม่หวานมากนะคะ แล้วก็ไม่ขมมาก ใช้ได้เลยแหละทุกคน บรรยากาศตอนนี้ก็เงียบเหงานะ บนถนนเงียบเหงามากนะคะ ส่วนในร้านนี้ก็มีแค่เราโต๊ะเดียวนะทุกคนน่าสงสารมากๆไม่มีเพื่อนกินข้าวนะ จริงๆร้านนี้เนี่ยมันก็เป็นร้านหนึ่งนะที่เราชอบมานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เวลาเราคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเราก็จะชอบมาร้านนี้นะคะทุกคนซึ่งเมนูของเขามันก็เป็นเมนูที่แบบที่หากินได้ง่ายแบบกะเพราอะไรอย่างเงี้ย ผัดพริกแกงยำนะคะมันเป็นเมนูที่มันหากินได้ง่ายๆแล้วมันก็แบบเป็นเมนูง่ายๆอ่ะเป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะคะทุกคนรสชาติก็อร่อยนะคะ หากถ้าใครนึกอะไรไม่ออกแล้วก็ใครอยู่เส้นนี้นะก็เชิญได้นะคะร้านนี้ชื่อร้านว่าอร่อยดีนะคะ ทุกคนกับข้าวมาแล้วนี่ผัดพริกแกง ไก่ชิ้นไข่เจียวนะคะแล้วก็นู่นเป็น ยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะจ๊ะ มาค่ะทุกคนเรามาโซโล่กันดีกว่ามา บรรยากาศเงียบเหงามากทุกคน อร่อยอร่อย กลายเป็นชิ้นๆเลย ใครอยู่เส้นสนามบินน้ำใครอยู่นนทบุรีเข้ามาเมาส์มอยกันหน่อยทุกคน ยำวุ้นเส้น ทุกคนทางเราก็อิ่มแล้วนะ แล้วก็สั่งเช็คบิลแล้วนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยอาหารร้านนี้เนี่ยโซกูดนะคะ ทุกคนอร่อยนะคะ ก็เป็นตัวเลือกนะสำหรับใครๆที่อยู่เส้นแถวๆนี้นะคะ ทุกคน เพราะว่าร้านค้า ร้านข้าวหลายๆร้านนะที่แอนขับรถผ่านมาส่วนมากอะเขาปิดนะทุกคน แอนก็เลยกลับมา ตายรังที่นี่นะจ๊ะทุกคนสำหรับ กาแฟของเขานะนี่ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ที่แปลว่าได้นะ ไม่ได้ปลอมนะ ก็คืออร่อยอยู่นะคะ ส่วนมากลูกค้าที่เข้ามาสั่งอาหารในนี้เขาจะสั่งกลับบ้านกันนะทุกคน ใดๆก็ตามก็คือทางเรานั่งทานที่ร้านนะก็คือมันนั่งได้แหละ แต่ว่า ทานที่ร้านอะง่ายดีนะทุกคนไม่ต้องล้างจานว่ะคือ โอเค แล้วก็อาหารที่นี่รสชาติโอเคนะคะทุกคนหากถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะจ๊ะ ทุกคนวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ พามาหาของกินอะไรเรื่อยเปื่อยนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวทางเราต้องกลับแล้วนะจ๊ะ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะจ๊ะแม่ แล้วว่าเรากลับไปเคลียร์งานบ้านนะ แล้วก็ไปหาอะไรทำดีกว่า ก็แก๊กแก๊กที่ห้องนะ เผื่อจะได้คลิปอีกไปทุกคนกลับกันดีกว่า บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน